เธอคือคนที่เก่งที่สุดในแก๊งบามัน และเธอคือคนที่สามารถเอาชนะกับ mikey ได้ หัวหน้าแก๊งบามัน อาคาชิ เซ็นจู สำหรับประเด็นที่เราจะมาพูดในวันนี้เลยก็คือ เธอคือคนที่สามารถเอาชนะกับ mikey ได้ กับเธอคนนี้คือใคร และในตอนล่าสุดนะคะก็ได้เฉลยออกมาแล้วค่ะ ว่าเธอคนนี้ก็คือเซ็นจูนี่เอง ถึงแม้จะมีหลาย ๆ ทฤษฎีโผล่มา แต่ตอนนี้นะคะเราก็จะได้รู้กันแล้วค่ะว่าเขาคือใคร ไม่ใช่พี่น้องฝาแฝดหรือผู้ชายที่มาแต่งหญิงนะคะ ดังนั้นนะคะ พวกเราก็จะมาพูดสรุปข้อมูลคร่าวๆที่โผล่มาในตอนที่ สองร้อยสิบหก กันนะคะ คาราวากิ เซ็นจู เป็นแค่ชื่อในวงการเฉยๆค่ะ ชื่อจริงๆของเธอก็คืออาคาชิ เซ็นจู ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงนะคะ ครอบครัวของเธอนะคะ มีกันอยู่สามคนค่ะ คนโตเลยก็คือรองหัวหน้าแก๊งอาคาชิ ทาเคโอมินะคะ และคนพี่รองก็คืออดีตรองหัวหน้าแก๊งที่ห้าของโตมัน หรือก็คือคนที่เป็นลูกน้องของมูโจนั่นแหละค่ะ พวกเขาทั้งสามคนนะคะ เป็นพี่น้องกันค่ะ และในตอนที่ สองร้อยสิบหก นะคะ เธอได้ไปช้อปปิ้ง โดยที่มีทาเคมิจิเป็นเด็กถือของให้นะคะ แล้วเซนจูก็ได้พูดออกมาเองเลยนะคะว่า ในพี่น้องทั้งสามคนเนี่ย เซนจูเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าเธอพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เธอคงจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆแล้วค่ะ นี่ขนาดเป็นผู้หญิงนะคะ ยังเก่งขนาดนี้เลย รอดูเซนจูตอนสู้กับ mikey ไม่ไหวแล้ว โดยส่วนตัวนะคะ เราคิดว่าเซนจูอาจจะมีฝีมือพอสูสีกับ mikey ได้ อาจจะไม่ได้เอาชนะ mikey ได้แบบขาดลอยนะคะ แต่ก็ถือว่ามีโอกาสชนะอยู่บ้าง ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะว่าเซนจูเป็นผู้หญิง ก็เลยอาจจะมีพละกำลังที่ด้อยกว่านิดหน่อย แต่ศึกระหว่างเซนจูกับ mikey ก็อยากให้เกิดขึ้นจริงๆล่ะค่ะ ด้วยความที่เธอเป็นคนเก่ง แต่ก็ดันเป็นผู้หญิง มันเลยทำให้ทาเคมิจิหรือพระเอกของเราเนี่ยยังตกใจเลยนะคะ หลังจากที่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง เท่าที่คิดได้นะคะ ประเด็นที่น่าตกใจก็จะมีอยู่สองอย่างนั้นก็คือ หนึ่ง การที่เธอเป็นผู้หญิง ทั้งๆที่ตอนแรกนะคะ พระเอกของเราก็ยังคิดเลยค่ะว่าเธอเป็นผู้ชาย แต่พอมาเจอในคราบของผู้หญิงแล้วแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยค่ะ น่ารักมากๆ ถ้าฮินะบังเอิญมาเห็นนะคะ โดนแน่ๆเลยค่ะ ทาเคมิจิของเรา ส่วนเหตุผลที่สองเลยก็คือ ผู้หญิงได้มาเป็นหัวหน้าแก๊ง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าว้าวมากๆเลยค่ะสำหรับทาเคมิจิ เจ้าของช่องเองก็ยังตกใจเลยนะคะ และตอนแรกก็แอบเชียร์ให้เซนจูเป็นผู้หญิงด้วย เพราะว่าการที่หัวหน้าแก๊งเป็นผู้หญิงก็คงจะเท่ไปอีกแบบ พวกเราก็คงจะเคยเห็นผู้หญิงที่เก่งๆกันมาบ้างนะคะ อย่างเช่นโยซึฮะนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงที่เก่งจนถึงขนาดที่เป็นหัวหน้าแก๊งได้เลยนะคะ นี่ก็คงเป็นสองเหตุผลหลักๆที่ทำให้ทาเคมิจิตกใจและตื่นเต้นนะคะ ส่วนตัวเจ้าของช่องเองก็ตื่นเต้นและจิ้นคู่นี้มากๆเลยค่ะ สรุปประเด็นหลักๆแล้วก็คือเซนจูเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงอย่าเข้าใจผิดกันนะ และเซนจูก็อาจจะเป็นตัวละครที่สามารถต่อกรกับ mikey ได้นะคะ เพราะระดับความเก่งตามที่โผล่มานั้น ถือได้ว่าเป็นระดับท็อปๆเลยค่ะ จึงทำให้เราคิดได้ว่าคนเขียนอาจจะสร้างตัวละครนี้เพื่อคานอำนาจของ mikey ประมาณว่าพอสูสีกับ mikey ได้อะไรทำนองนั้น แต่ก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เอาละค่ะ ในคลิปนี้เราก็แค่เอาประเด็นที่น่าสนใจของเซ็นจูที่อัปเดตล่าสุดในตอนที่ สองร้อยสิบหก มาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะ เพื่อนๆคิดว่า mikey กับเซ็นจูใครจะเก่งกว่ากัน หรือเพื่อนๆคิดว่าเซ็นจูจะสามารถเอาชนะ mikey ได้ไหม มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย